อืมอืมโอ้ไหวเลยเลย
โอ้ยหมองเลยเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่
มันมีรู้ป่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เออ
วันนี้มาพบกับช่องตุลา family นะคะ ตอนนี้พาสามพาตุลาน้อยออกมาเล่นข้างนอกนะคะ หลังจากเก็บขยะเสร็จนะคะ
อ่า
โอ้ยเล่นไปกระต๊ดแตกไป
อย่างก็ลองนี้
<laughs>
อ๋อเขาไปดอกไปดอก
วันนี้พาตุลาออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะปล่อยออกมาเล่นข้างนอก
ไปแล้วเอาไปเอา เฮ้ยมาสู้กันไหม เออไปก่อน
ก็ห่วง
เอาไปดอก เอาเลยเผื่อมัมก็มัมก็เลย
มือขึ้นมา
โอ้ยเบิ่ง
รถกำลัง
ขี่อ่อนน้อยๆดูนะคะ
อืม
ตุลาน้อย ขี่อ่อน
เดี๋ยวเอาลูก
อืมมันจำเสียงได้
ก็ได้กินเนาะ
พี่มีนาก็กลัว น้อง
เออเพิ่ง
เอาเอาเอาหักแท้หักแท้
โอ้ก็เลยว่าเต่า อะมุม
ตุลาสินั่งเตียงตี เออเออดังเกาะ
โอ้หักแล้วหักแล้วหักแล้ว
เตียงดังเกาะ
หักแล้ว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  นี่ขนม ใหญ่ดูมาหาใหญ่ไป
วันนี้ปล่อยออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ
ไป
ดูพี่มีนา
อ่ะ
ดึงข้อน้องไว้อีกแล้ว
อ่า
ว้าย มั่งเฮ้ยเด็กแก่เด็กแก่
ดูนะคะ ปล่อยให้ออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ วันนี้
อะไร
ออกมากับนู่นพี่มีนามีอาการอีกแล้วนะคะ
เอามาหนู มาแล้วมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
น้องออกมาห่างแค่นี้ก็ไม่ได้นะคะ
มันหนา
เดี๋ยวมันปวด
โอ้ยอยากจะน้องไปไกลเนาะมีนา ดูดูดูอาการ
อย่าขึ้นอย่าขึ้นอุ้ย
กลัวน้องไปที่อื่น เอา
หักเดี๋ยวหักแล้วเนี่ย
เบิ่งตัวหน่อยๆนี่
หักถึงแล้วมันมักที่วัดเลยเนี่ย
โอ้ยสิมาสมาคมนางนะเขาเตะ
เออมาซื้อกล้วยไงที่วัด
ไอ้เตียงหักเล็กเตียงหัก
มาซื้อกล้วย ไปแล้วแล้ว
เอาลงเอาลง
ก็มาซื้อกล้วยสั่งซะเนาะ
สิขึ้นมานั่งน้ำมูจังได
เอา
ตุลาโอ้เตียงหักแล้วนั่นเอาลงเนี่ย
ไป เฮ
โอ้้
ยมาลงมาลงมา
ยดังแกะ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 แล้ว
ลงมามันหัก
สิมานั่งคุยน้ำเขาเตะ
ค่อย ค่อย
อ่าอย่า
เย่
ไม่จริง
เพิ่นก็ว่าเพิ่นตัวหน่อยที่เนาะสิมานั่งคุยน้ำมู
เฮ้ยเบียดกันโอ้ถึงเนี่ยเนี่ยอืม อะไรอ่ะ
อยากมานั่งเสวนาน้องเขา <laughs>
อ่อน
ตุลาน้อยสาวขี้ดื้อนะคะ
มอม
ออกจากคอกได้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เอาหมุน
อยู่นิ่งไม่เป็นเลย
ไม่เอา
สิขึ้นเตียงอีกก็ได้นั่น เอาแล้ว เอาแล้วเตียงหักดังแกะๆละ
เฮ้ย มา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 เลย
ดูดูพี่มีนา ดึงพ่อไปเลย
เฮ้ยไปเลย
<laughs> ดึงลูก ดึงน้องตุลา ดึงน้องตุลาไม่ได้ พี่มีนาก็ดึงพ่อไปก่อนเลยนะคะ
เฮ้ย
ต้องดึงพ่อออก น้องจังสิไปหา
นั่นมัน
เอาไปเลย
อย่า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 
ย่างหาของกินนั่นแล้ว น้องก็ไม่มาใกล้พี่เลยนะคะ
เออพี่
ดูดู
พี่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 เร็ว
ดูน้องไม่มาใกล้พี่พี่
นี่พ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 ี่
ไปพุ่นไปพุ่นสิมาหยังพี่ โอ้ยเนาะ
ไปไม่ไหวใจเลยวะ
บอกกล้าไปใกล้พี่มีนายันพี่มีนาเอาเขาคอก
ไปหัวหน่อย เฮ้ยมาใส่ลูก
อืม ว้า
ไอ้บ้าคนนี้มาพี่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 
แน่แน่ขาหลัง เร็วเป็นหยังอะขาหลังหน่อยหน่อยนี่
ตายไป
ไหวเนาะพวกเรา
บ่อยากไปหาพี่ยันพี่เอาเขาคอก
อืม
มาเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะคะตุลาไม่อยากมาเล่นฝั่งนี้นะคะกลัวพี่มีนาเอาเขาคอกนะคะ
เร็วเร็ว
เครียดแล้ว
โอ้ยพี่ก็เครียดพี่อยู่ทั้งพี่น้องว่ามาหา ดูนะคะพี่น้องไม่มาใกล้พี่มีนาก็มีอาการอีกแล้ว
มามามาพี่แน่ แน่แน่
โอ้ ย
บอกเลยเฮ้ย
ปวดปวดไม่อยาก ไม่อยากเข้าหาพี่
โอ้ย เท่ากันเลย
อยากมานั่งเตียงน้ำเขาเตี๋ยฮะ
ไปไปไป
เราคงจะ
ดูดูดูจะดึงน้อง โอ้ย
เฮ้ยไปใช่เลย เฮ้ยพี่นะ
มาซ่อนกันจังได
ขึ้นเตียงกันเฮ้ย
อยากนั่งตีขึ้นไปนั่งโลด
เอ้ยเนี่ยเอ๊ะ
ส่งเสียงอีกเอ้า
เออเออมันมันดูหาเลย
มัมมัม ไปอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ
มาไม่น่า
ยางตัวโอ้แตกกะซ่า
เสียงเลย
อาจารย์
เนี่ยพี่นะ
เนี่ย
เออ เออเธอเดี๋ยวงงนะนะ
ไม่อยากไปหาพี่มีนานะคะ
อันนั้นมัม ปุ๊บเอาอะไรเนี่ย ก็ก็ หัวเบิ้งให้หัวเบิ้งให้หัวให้หัว ให้หัวเยอะ เอ๊ะ ไปไปมา เออเออ
ไปใส่อีกนอนน่ะเนาะ
เอ๊ะ
เตียงนะ
ที่ไปขึ้นตะเตียงกันแล้ว
โอ้ยได้เตียงเดือ
นี่ ไป
เออ
เอออะไรนะ อ่ะ ไปเฮ้ยไปพูด
เบิ้ง พี่กระจ้องเสียตัวน้องเขาของอย่างเดียว
เออ
น้องก็ไม่อยากเขา เออนั่นปิดประตูไว้เลยตุลาไม่อยากเขาคอก
โอ้
เดี๋ยวนี้ไม่ยอมไปใกล้พี่มีนานะคะ
ว้าเฮ้ย
รู้ว่า
แล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิเล่นลบยังไงนี่
เอ๊ะ มา มาเนี่ย
มานางเตียงพี่มากันมา
เอ๊ะ
ดูดู เว้ยสะบัดออกอีก
ติดมันเพียงไร
ย่านพี่ล็อกคอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เออ
ที่ไปมาเลยกันเลยเอา
อะไรแล้วได้ปะ
พี่บ่ยอม
เร็ว
หลับทางไป
เร็วเร็วเร็ว อืม
น้องก็อยากเล่นพี่ก็อยากจะให้เขาตะขอกค่ะ
เรื่องอะไรนะเมื่อเดินดินได้เลยน้องเลยเออ
เฮ้ยเฮ้ย
น้องเลยน้องเลย เออ เออ
หมูหน่อยหมูหน่อย
เออเออ เอาดีๆเออ เอาดีๆ เอา ดี
หมูกระโดนเลยนี่
เฮ้ย
ตัวไม่น้อยแล้วนะ
เออ
เอาดึงขา ดึงโต๊ะไปมีหน้าก็ดึงขา
เออ
ดึงหางเลยมีนา ทำทุกวิถีทางนะคะพี่มีนา
ไอ้พวก
เฮ็ดทุกวิถีทางเสียน้องเขาคอก
เอ๊ะ
ขาหลัง เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาพี่มีนามีอาการ น้องออกไปห่างไม่ได้เลยค่ะออกห่างแค่นิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ
เร็วเร็วเร็ว
ดึงขา ดึงขาน้อง ดึงโตบ่ได้ก็ดึงขาน้องแล้วบัดนี้
อ่ะเอาเชือก
เดี๋ยว กลับมาก่อน มันเห็นทำไม
ดูนะคะ น้องก็บ่อยากเขาคอกพี่ก็สิเอาเขาตะคอก ไปหาพ่อไปหาพ่ออย่ามาทางนี้ <laughs> ไปหาพ่อไปไป
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย
ขาหน่อยๆนี่โอ้ยเล่นตุงุดตุงุด
เอ๊ะ เอ๊ะยังมันดังยังยัง ยังวะ เฮ้ยเฮ้ย อ่าฮะไอ้สีมันฮะ ไม่แท้ เรือไปเล่นนั่น
ได้ยังไปละพี่มีนาได้ยังไปนั่นปุงกี
มันเล่นมันนั่นมันเล่นแห้งมันอีหลัง
ดูพี่มีนา ได้ของเล่นมาเล่นละ
หาแม่ตัวนี่
เฮ้อ <laughs> ขาหลัง
นอนแม่ตัวเลยฮะ
นี่นะคะตุลาอยู่แต่กับพ่อเลยค่ะไม่อยากไปหาพี่มีนาเพราะว่าพี่มีนาจะเอาเข้าคอกนะคะ
เอ้ย เฮ้ เดี๋ยว
ส่งเสียงเบิ้ง ตุลาส่งเสียงดู <laughs> เสียงน้อยๆกึกกึกกึก
เฮ้ย
มีเสียงมีเสียง
นั่ง
วันนี้ปล่อยตุลาน้อยออกมาเล่นข้างนอกนะคะตอนเช้าหลังจากเก็บขยะเสร็จนะคะ
เออพี่พี่ฮักฮัก ฮักฮัก ฮัก ไปไปไป
พี่มีนาผุนได้ของเล่นเอาปุงกี้ไปเล่น
อืม
ว้า โอ้มีนาก็รุนแรงแท้ ดูนะคะโมโหตุลาด้วยไม่ยอมเข้าใกล้นะคะ
เอ๊ะ
อุ้ยส่งเสียงกึกกึก
โอ้ แน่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 
บุญปุ่น
ว้า
โยน โยนมาฟังพี่แล้ว
เอ๊ะ
เอาแล้วเด็กน้อยจะขึ้นเตียงอีกแล้ว ขาน้อยๆสั้นๆของนางนะคะดูขานาง กล้ามขาเป็นมัดๆ
โอ้ โอ้
โอ้ยเนาะ
เอ๊ะเบ้อ
เตียงสีหัก
แน่แน่แน่
เอ๊ะ สำรวจยังน้อนี่
เอ๊ะ
ส่งเสียงแน่ตุลา
โอ้กันไปไปไป
ส่งเสียงหน่อย พอของเหรียญแล้วนะ
รัดเฮ้ยพี่ คือมันยัง
ขึ้นเตียง มันดังแกะๆแล้วแม่เตียงแม่
มันยัง
ดูนะคะ กะสิขึ้นไปนั่งคุยน้ำเขาจีเนาะ
มันยัง โอ้
อ้ายเตียงหัก
หักเลยแกแกแกล้มทำไม
ตุลาล่องเตียงหัก
คือจะได้สิได้เตียงขายของหรอก
โอ้โอ้เตียงหักได้นั่นน่ะ
เออถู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 
เบิงเบิง
ถูมันมันถูยังไงลูก
เสียงดังแกะแกะแล้วเมื่อกี้
อะไร
เออนี่เอาตัวไหน
โอ้ยหักเบิดแล้วเล็ก
เอามุม มุมเอามุม
ก็เกินไปโพดเนาะ
เออ
เออ เสียงเตียงดัง
เออ
เตียงหักแล้วค่ะดังโปะปะปะโปะ
มาถอยไหม ถอย เออ
โอ้ยตุลาก็เกินไปเนาะ
อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวลูก
ขาสั้น
มุม
ดูดูดูมีของกินหลอดยังอยู่ได้ <laughs> ถ้ามีของกินมาล่อนี่โอ้ยยอมอยู่ค่ะ เตียงหักดังแกะแกะแกะแล้วเมื่อกี้นี่
เนี่ยมันมัน
ไปเลย
เอาแล้วขึ้นเตียงอีกแล้วตดพร้อม
ตดว่าสั่น
เฮ้ยบางคนตด
แปดแปดแปด
เตียงหักสิได้มีเตียงขายของ
ตดเจงคักตุลาหน่อยค่ะ
ล่ะ
แปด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 ดีบ่แปดแปด
เตียงหักเอ้ยสิมีเตียงว่างของขายตี
เฮ้ยมันหักเลย
เออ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 มันสิหนีบขานะแม่หักแล้วมันสิหนีบขานะแม่
เดี๋ยว
ดูนะคะขึ้นไปนั่งทั้งตัวเลย
ไปเลยเขาได้เมีบลูกกูอยู่นี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะขึ้นไปนั่งทั้งตัวเลยนะคะ ตุลาเออ
เออโอ้ยถอยถอย
เตียงหัก
บ่มีเตียงขายของดอก
ถอย
โอ้ย
บัดนี้
ลง
ลงเลยลงลงถอยแล้ว
พูดหักแล้วค่ะเรียบร้อย
ลง
มีเตียงขายของ
บึงบึงบึง
เอ้ยมาเถอะถอย
เอาลงทำไม
โอ้ เอ้ย
โอ้ยพูดเนาะ
เอ๊ะพึ่งกูรู้ แล้วพวกลูกอะ ฮะไอ้วะ
อือ
ปอดเลย
<laughs>
นี่ หน่อยฮะหน่อยหน่อยหน่อย
เด็กน้อยขี้ดื้อค่ะ
หน่อยหน่อย ฮะลูก
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะแม่แม่ขา
ฮะ ฮะหมุน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวตุลาด้วยนะคะ
พ่อหนา ฮะลูก
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ